คือพอจะบอกจริงๆพี่หนุ่มไม่ได้เป็นไงพี่หนุ่มเหี้ยกว่านี้เยอะเลยไหม
ดีครับ ไม่ไม่ ไม่นะครับ ไม่ เพราะว่า
ไม่หรอกคุณเป็นอะไรตอนนี้คุณดีขึ้นแล้ว
คือ ผมเพิ่งได้ทราบว่าเขาเป็นอย่างเงี้ย ผมฟังแล้วผมเสียใจครับพี่หนุ่ม แล้วก็สงสารพี่ๆเขาครับ
อืม
ครับ
ไม่แล้วที่คุณบอกว่าตอนนี้เหมือนแบบ ที่คุณบอกว่าไม่ได้อยากมารายการโหนกระแสหรอกแต่ก็ที่มาเพราะไม่รู้ว่า จะตายก่อนหรือเปล่าหรืออย่างคุณเนี่ยทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น
คือพอมีคนเขาบอกว่าให้ออกรายการโหนกระแสอะไรเงี้ยครับ ผมก็ไปดูเทป ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าครับ ผมก็เห็นลักษณะการกระทำก็จะเป็นแบบนี้ครับ
การกระทำการกระทำของพี่เหรอ
ผมก็เลยกลัวครับ เอ่อ ผมว่าเป็นคอนเซปต์ไหมครับของรูปแบบรายการมากกว่าครับ คือ
อืม
ผมเชื่อว่าลึกๆพี่หนุ่มไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ เพราะว่า
อืมจริงๆแต่คือพอจะบอกจริงๆพี่หนุ่มไม่ได้เป็นไงพี่หนุ่มเหี้ยกว่านี้เยอะเลยไหม
ก่อนจะก่อนจะเข้ามาดีครับ ไม่ไม่ไม่นะครับ ไม่ครับ เพราะว่า
ไม่หรอกเอาตรงนะคุณพอ
ครับ ครับ
คือคือต้องบอกแบบนี้ก่อนนี่เราทำความเข้าใจก่อนก่อนนะนี่เดี๋ยวผมจะจบรายการแล้วทำความเข้าใจก่อนนะคุณพอ
ครับ
ผมกับคุณเนี่ย ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ครับ
ถูกไหมฮะเราไม่เคยร่วมงานกัน
ถูกครับ ใช่ครับ
เนาะ เอ่อสิ่งหนึ่งเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าผมอะ เป็นกระบอกเสียงของประชาชน ผมทำรายการเนี่ย จริงๆผมไม่ทำก็ได้ ผมก็ไปเที่ยวเล่นผมจะอะไรของผมก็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 ใช้ชีวิตของผมได้ แต่ผมรู้สึกผมผมชอบ ผมชอบการที่ได้ทำรายการแบบนี้ ผมชอบผมดูมาตลอดคุณสุทธิชัยหยุ่นคุณสรยุทธ์คุณอะไรต่างๆนานาผมชอบ นะแล้วผมก็รู้สึกว่าเออผมก็อยากจะได้เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนบ้าง ผมก็เลยมา มาทำรายการโหนกระแสเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีก็ต่างๆนานาก็จะมีเรื่องราวต่างๆนานาเข้ามาร้องทุกข์มาต่างๆนานาผมก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หรอก
ครับ
อันเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ผมทำเพราะมีผู้เสียหายจริงๆคุณพอ
เข้าใจพี่หนุ่มเลยครับ
ผมไม่ได้มาเพื่อที่จะมาตั้งเป้าหรือตั้งป้อมที่จะเล่นงานคุณหรือเตะตัดขาคุณหรือจะอะไรก็แล้วแต่เพราะผมกับคุณไม่ได้โกรธเคืองกัน
ครับ
แต่คุณก็ต้องเข้าใจในมุมที่ผมยืนอยู่เหมือนกัน
เข้าใจครับ
ผมก็เข้าใจในมุมคุณนะคุณก็ต้องโปรเทคบริษัทคุณแต่สุดท้ายคนที่ให้คำตอบดีที่สุดคือผู้พิพากษาแต่แน่นอนว่าผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหาคุณ
ครับ